วันนี้ใส่คอนแทคเลนส์นะคะ สีเทานะคะ มันจะออกสีแบบสีโอ้น้ำตาลน้ำตาลนิดนึงค่ะ
คนหลายหลายเมืองอุดร วันนี้แหละไปจับป่าเป็นไงม่วนบ่
ม่วนมากค่ะนาป้าออยนาป้าออยปลาเยอะมาก แถมคนน้อย หนูก็เลยได้เยอะ ส่วนมากสิไม่จะปลาคอค่ะพี่น้อง
มา
หนูจับได้ตัวเท่านี้แหละ เท่านี้แหละ
ตัวเท่าขา
เท่าขาเลย
อืม บ่หลุดมือติ
ไม่หลุด มันหลุดเยอะหลายตัวอยู่มันจับไม่ทันเพราะว่าไม่ได้จับกดลงที่ตรงนะวิธีจับพอหนูรู้วิธีจับหนูก็จับได้หลายตัวเลยค่ะ ส่วนมากหนูจับได้แต่ปลาตองกับปลาขอแล้วก็ปลาสลิด
ปลาหน้าบ่อยปลาหลายปลา
เยอะมากแบบกุ้งแบบโอ้โห หนูได้กุ้งเป็นล้านตัว เยอะกว่าล้านตัวอีกหนูได้กุ้งเยอะมาก เยอะแบบ โอ้เยอะเยอะมาก
ภูมิใจเจ้าของ นี่คือการรีวิวในการจับปลาวันนี้จะใส่สีม่วงนะคะแสกกลาง
แม่มาร์คแสกกลางได้ตรงมากเลยค่ะ วันนี้สวยนะคะ วันนี้กรีดตาแบบคมๆทั้งสองข้างเลยค่ะ สวย
อืม
สอน
สอนเจ้าของช่วย โอ้ โอ้
ทำนี้เลี้ยงเครื่องสำอางหน่อย
เอาสิลูก
งบ500ให้หนูมีเลี้ยง500
เปียวใส่
นี่ไง ฮ่าเรามีจะเลี้ยง เลี้ยงเครื่อง ซื้อเครื่องสำอางให้ในงบ500นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลือกกันนะคะ
พ่อเองเลย
นี่ยังไม่ตกลงนะคะ แต่ว่าหนูตกลงเองแล้ว
หน้าเม็ดคิวค่ะ มันนี่ก็เป็นหน้าเนียนแต่
ดูค่ะคอกับตรงนี้
เอามาได้ทาผิว สิไปงามซ้ำสกุณานะ ขอบคุณ4 ล้านวิวก่อน
ขอบคุณ
โอ้ย เอาไม่เนี่ย
ขอบคุณ4 ล้านวิวใจสอบประกอบนาทีนะคะ ขอบคุณแม่ๆที่คอยสนับสนุน ขอบคุณพ่อจ๋ากับย่านูนะคะ ที่ให้โอกาสอีหลาน้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใส่สุดนี้มาถาเขาเลย เออ มันว่ามีปีกได้ชุดนี่ อืม
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะคะ น้องค่ะดิฉันคุณแม่เด็กที่นั่งดูอยู่ในวันนี้ โตขึ้นต้องขึ้นกันแน่นอน
วันนี้มาในชุดสีม่วง
เรา
ไอหอมอะไรไหมลูก หอมอะไรไหม เรากินหมูกระทะกันไหม
เอา
เราสั่งมากินเลย
6 ทุ่มครึ่งอะไรนั่นหมายสัญญามา6 โมงครึ่งผุด ไม่ยัง
ตลอดฮอด6 ทุ่มครึ่งหลังจาก6 ทุ่มครึ่งไปรับเรื่องความหวังคือทอดแจ้ง
อ่า
มือนี้เขาบ่ได้เต้ยเขาเล่นรับเป็นเรื่อง
ไม่ยังบาดไม่ยังสา นี่ เนี่ยไม่ได้มาขี่เหี้ยออกมา
คนหลายปะล่ะ
เอาผู้เข้าคนละท่านี่ แค่ เริ่มออกแสงปั่นกระซื้อเอาเลย แค่บ้านมามักเกยไปกินเด้อพี่น้อง ที่บ้านท่านในผู้บ้านจะขอเป็นพี่น้องผู้ใหญ่บ้านมาขอให้เตยมันจะมาเห็นตลกเองมาสั่น ป้า
ผู้ใหญ่ขึ้นสังเกตบางรถได้เลาะซิบข้างออกให้แล้ว
หมอลำเรื่องลูกออกจากกลางของแสนสี่แสนไปสิว่าอยากให้มวนเนาะเอาขอเสียงคนดังเสียงไม่หก
เป็นสาวได้เลาะซิบหลังออกให้เออขยายชุด ขยายชุดเอาโลด
ครับผมกำลังแรงใจและเสียงปรบมือนะครับจากแฟนๆบอกให้ทีมงานหมอลำเสียงวิหก
พี่เบิร์ดเป่าเร็วๆพี่เบิร์ดเป่าเร็วๆ
นกวงศกรนะครับคำบอกคำจาใดกิริยาใดบอกสุภาพนะครับจะต้องขอกราบขอโทษขออภัยที่พ่อที่แม่นอกจากหัวใจก็แล้วกันครับอยากเห็นแฟนๆมีความสุขมากๆในการรับชมหมอลำเสียงวิหคในค่ำคืนนี้ครับเป็นแฟนที่รักครับและในช่วงนี้นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
เร็วๆเร็วๆลมพัด เอาเป่าเร็วๆพี่เบิร์ดเป่า
พาแฟนๆมาพบกับศิลปินนางเอกน้อยเสียงเป็นตาสะออนไหล
<laughs> เบื้องหลังความสวยงาม
น้องอายศักดาพรครับ
โอ้ยเสียงกรีดตอบรับ โอเค บ๊ายบาย สู้ๆค่ะ บินไปบินไป <laughs>
พระคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ ช่วยเป็นแรงใจ ให้ผมดังมา
เสียงคือเศร้าแหบเถอะวะ เมื่อวานยังแหบอยู่มื้อนี้บ่แหบเลย
พี่หน้าเวทีนะคะ ขอขอบคุณมาก
โอเคค่ะ วันนี้มีอะไรเยอะแยะเลย
นี้จะมาขอบคุณรางวัลน้ำใจหรือว่าพวงมาลัยหน้าเวทีที่ได้วันนี้นะคะ เดี๋ยวเอา ขอบคุณมาลัยจาก คุณยายครูพันธ์นะคะ แล้วก็อีกคนนึงไม่มีชื่อนะคะ ขอบคุณนะคะ
แล้วก็ติ๊บมือในกระเป๋าใช่ไหมคะลูก
ขอขอบคุณตุ๊กตาหมูเด้งจากน้องตัวเล็กๆอันนี้ขอบคุณ
อืม
พี่เขาเป็นผู้ชายนะคะเอามาให้ขอบคุณนะคะ
จะตาย จะตาย
น่าจะเป็นคนที่ทักหาหนูแหละ
อืม
ให้ได้ด้วยนะคะ น้องน่ารักมากตัวเล็กๆแล้วก็อันนี้เป็นของฝากจากน้องคนไหนเนี่ยน้องตัวเล็กๆเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ ใช่เลย มามีดูนี่
อะไรลูก
มีน่ารักมาก พวงมาลัย
<laughs> น้องวาดมาให้ <laughs> จะเบิ่งเลยยายเบิ่งนะ
ขอบคุณนะคะ
โอ
ก็ขอบ้คุณคุณย่า สังเวียนด้วยนะคะ
เอามายายสังเวียนมาติลูก <coughs> โอ้
ก็
น้องวาดมาอะไร
ย่า อะไรนะจำชื่อไม่ได้
ยาพิน
ย่าพินนะคะ ก็อันนี้ของใครอ่ะ จำไม่ได้เหมือนกัน
เอาบ่รู้ เออ เมืองในวาดพวกมาได้มาให้เอื้อย
เด็กหน่อย
<laughs> พวกมาได้วาด
แล้วก็ขอขอบคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีด้วยนะคะ
นะฮะ ค่ะ
อันนี้เป็น ของ วันนี้เป็นทิปหน้าเวทีของวันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แม่นะคะ
ขอบคุณที่เมตตาอีหลาน้อยค่ะ
ผ่านไป
ย่างหมูไว้รอหลานค่ะ หมูกระทะ รออีหลานลงมากินค่ะ แซ่บบ่เนาะจ้า
ได้กินจ้า
<laughs> เป็นจะแซ่บเด้
มาเด้อค่ะพี่น้องหมูกระทะ
แซ่บบ่เนาะจ้าซิมมึงด้วยจ้า
หมูกระทะน้ำเอียจ้า แค่หมูผู้ให
เป็นไง โอเคไหม
แซ่บค่ะ
เออเอากินกินมีขึ้นไปรำกันเด้อ
เคยอยู่อยู่ทางเคยสูเป็นกูพาเที่ยวคุณเคยอยู่อยู่ทางเคยสูเป็นกูพาเที่ยวเลี้ยว
สาวน้อยค่ะวันนี้ชุดใหม่ล่าสุดนะคะ นี่แหละน่ารักมากสวยมากเลย ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
หันมาจะร้องไห้สุขความรักไม่จะอะไรรักลวง ใจพี่คอยเป็นห่วงคอยเฝ้าห่วงสาวลำน้ำชี น้ำที่บาไหลกลับพัดเดินเขาดาบไปเหมือนกับย้อนมา อยากมาแต่ว่าคอยซับน้ำตาผู้สาวน้ำตา พอที่ความหลังมันตุกพอที่ความหลังมันตุกพอละสุขมันตุกมาไกลฟ้าแล้วฝนมันก็อยู่ไกลขอให้มันสนุกเขาจะนำมาที่ทำจะได้ไม่เป็นไรพี่ชายไม่ว่า หยุดเช็ดน้ำตา อย่าร้องไห้ ขอบคุณทุกกำลังใจนักเรียนด้วยนะครับ ขอบคุณแล้วก็เจอกันหนาเวทีน้ำสุขุสุขคนเด้อครับ
ส่งมอบความสุขต่อพระเอกหนุ่ม ทอฟฟี่ดนัย ทอฟฟี่พงศธร
ส่วนคอยแหวนเพชรคนที่ต้องการหัวใจ
ส่งมอบความสุขต่อกับสองพระเอกหนุ่ม ไผ่ธนพล และเกรียงไกร
ลงมาปล่อยปล่อยเพียงสังคอยย้อยทำนองออกบัวคิดทอดผู้สาวเคยควงไปอยู่ดงหลวงตั้งแต่ปลายปี ก่อนเคยเก็บดอกกระเจียวด้วยกันคนโกย
บรรยากาศตอนเช้าหลังเต้ยลาค่ะ หลังเต้ยลาค่ะพวกเราจะกลับบ้านกันแล้ว พี่จ๋าได้มาอะไรเยอะเลย อืม <laughs> ลุงอาร์ตบอกลุงอาร์ตอย่าเก็บ ช่วยหลานเสร็จเราก็จะถ่ายรูปกับหลานๆกันค่ะ ไป เพิ่นสิไปตีกลองไปแล่นลูกแล่นยามบ่ตีกลองบ่ทัน วิ่งมาไปอีกแล้วตีกลอง โอเคค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ